คือพ่อกันตั้งแต่ตั้งแต่บนเวทีอย่างเดียว
ยกขึ้นอีกบ่ได้บ่เจ้า
แต่เขาไล่ช่วงสองทุ่มครึ่งนี่พอดีครับอันนี้อาจจะเดือไปหน่อยแต่ว่าแต่ยังทันอยู่พี่น้องครับแช่แช่ครับเดี๋ยวนุ่มโจแช่ยังไงกัน
ตัวมันตาบ่เนี่ย
หลังจากที่วังเว้นครับนุ่มโจโพสต์ไปแล้วว่า
ตั้งอันนี้ได้บ่เนี่ย เห็นบ่มาเดียวเห็น
ได้ได้
เบิดทั้งสามบ่
นุ่มโจโพสต์ไปแล้วครับว่า ศิลปินครับ
อืม
ที่จะมารับเชิญ
เห็นเจ้าความ
บนเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ วันที่สิบหก มือปิดฤดูกาลมื้อนี้เอา
โอ้ย
YouTube มาบ่นี่อ่าสวัสดีครับผมที่
เปิดขึ้นสองร้อย
YouTube
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าที่ YouTube มาแล้วครับ อันนี้ที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อ่ามาแล้วครับ
มันบ่มีเวียกเสียบี้เขาก็บ่เบิ่งเจ้าอ่ะ
ครับ
โอ้ย เอฟ ซี ซี บีหลายเด้
on air ไปช่องเซบี
ออนแอร์ครับ ไลฟ์สดเลยครับ
on air แล้วโอ้หลายช่องครับ
สี่ร้อยแล้วข้าวเดียวเลย
ฟ้า ของผู้ใด
ขาดเหลืออะไรไปบอกแม่บ้านนะ
เสียบี้
ฟ้าช่องอาจารย์ยันดี
ต้องจะแน่นตะกดแล้ว
ลอยกว่า
เออโอ้เดี๋ยวมาเรื่อยๆ
เจ้าพกผู้หนึ่ง
ตอนนี้อยุเพจพันหาครับเดี๋ยวอยุเพจพันหา
เอาไปนั่งนั่งบุญเลย
แล้วก็ยุยูทูบช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเดี๋ยวกำลังมาเพราะเพิ่งเพิ่งสตาร์ทมาท่านถึงหนึ่งนาที มื้อนี้ผมรู้สึกว่า มีสิ่งที่ดีๆเข้าบ้าน นะครับ เป็นสิ่งที่บ่คาดคิดไหม งงเลยครับ งงครับ เป็นอย่างคืองงครับ เพราะว่า
มามา
ชีวิตนี้เราไม่เคยคุยกันสักครั้งเลย
บ่ครับ บ่ทันได้คุยกันจักเทื่อครับ
ครับ
เห็นเห็นกันแต่ผ่านสื่อนี่แหละครับ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานคือจั่งกัน
ครับ
อ้ายเลาก็ไปเฮ็ดงานเนาะไปเฮ็ดงานวงผมก็ไปคือกันจั่งซี้นะครับ
ศิลปินวงการหมอลำหรือแฟนๆนะครับ ที่ชมหมอลำนะครับ สิบ่ฮู้เป็นไปบ่ได้ครับชื่อฮอตดี้ทวีศักดิ์ ครับ
สวดไหนเนี่ยสวดไหนเนี่ยเสียบ่
ว่าเป็นเขาวงการก่อนนุ่มโจยมนินทร์เจ้าของเพลงสุดเวทีเป็นจริง
ถึงซ่าถึงใส่มุนวัดเอเลย
บ่ปานนั้นดอกครับ
<laughs> ขนลุกเลยครับไอโจ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาถือโอกาสว่า
ดีใจครับ
ผมผมก็ยังดีใจอยู่ครับสนิทคือคือ
สวัสดีสวัสดีมากโอ้
ที่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยแล้วไอ้
สวัสดีครับ
เอาพันแล้ว YouTube สอนหน่อยพันเพจสอง สองพันเจ็ดแล้ว
ช่องซีบีอะไรนั่น
ห้าร้อยพอดีหรอ ห้าร้อยสอง
ไหลครับไหลไหล
พอดีเป็นไรเพิ่นได้ครับเข้าไป
โอ้เสียบีไหมคือคักเหรอวะ
โอ้ซีบีแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอช่องมาเดียว
งงอยู่เลยครับผมยังงงอยู่ครับแต่ว่าเมื่อกี้นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงแล้วครับนั่งคุยกันเป็นชั่วโมงถามสารทุกข์สุขดิบ จนได้วินาทีสุดท้าย คุยกันแล้วครับ แล้วสรุปว่า ฮอตดี้ทวีศักดิ์ ตบเท้าเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการผมมือสวดๆนะครับพี่น้องครับ
ไก่
โอ้
เย้ สุดยอดเลยครับ ฝากด้วยนะครับผม ฝากพี่น้องแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับผม
สาวน้อย
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน ผู้บ่าวทางกาฬสินธุ์อีกคนหนึ่งนะครับผม ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับผมอยากมาร่วมสร้างกับ บอสโจนะครับอยากมาร่วมสร้างกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับผมจากที่ฮอดบ่เคยลำดอกทำนองนี้
หกแล้ว
แต่ก็เคยสัมผัสมานะครับผม
อืม คือ
เคยเห็นเคยเบิ่งมาตั้งยังน้อยนะครับ ในช่วงชีวิตหนึ่งในการเป็นศิลปินนะครับลำกาฬสินธุ์สารคามก็ลำแล้วขอนแก่นก็ลำแล้ว
ครับ
อยากอยากมาลอง ทำนอง อ่าลำเพลินลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นแบบใดครับ
ครับ
จั่งใดก็ขอฝาก แฟนคลับแฟนเพลงนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนฮอตน้ำเจ็ดคนหนึ่งเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม
ถือว่าคลิปนี้ สิเป็นการเปิดใจกันครับถามข่าวถามข้าวถามถึงเรื่องเล่า
ครับผม ครับ
ที่ไปที่มา วินาทีสุดท้ายนี่ คิดจังไหนจัง
กินเขาวคือกินเขาวเอาเงินครับแท้
จังไหนตัดสินใจมาสาวน้อยเพชรแพงเพราะว่า ไอ้งงเพราะว่ามือคืนว่านี่ไอ้ยังมึงคลิปตัวอยู่ตัวไอ้ไปมึงคลิปตัวอยู่ช่องช่องนาวีนี่แหละนาวีชาแนลนี่แหละว่านาวีนานาวีชาแนลสไตล์
ครับ
ว่าเราเราเราไปแคปตัวตัว ตัวไรสดนะว่าตัวคนบ่มีค่าผู้ใดมีมีค่าไปซื้ออยู่ตลาด
เชิญครับ
อ่า แล้วก็คือตัวลงบอกตรงคือลงลงจากจากบ้านเก่าไปที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็บ่เคยคิดเลยครับไม่เคยคิดว่าน้องจะมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพราะว่า ทั้งชีวิตนี้ไม่เคยคุยกับน้องแต่ว่าลูกครับลูกเพราะเขาก็ติดตาม
แม่น
ติดตามน้องเขาดีครับ
เดี๋ยวมาเดียวเลยก็ดีเสีย
อืม
เลี้ยว
บ้านเจ้าอยู่ไสอุบลถ้าเจ้าผมไปหา
เอาก็คือมาเดียว มาเดียวนะอ่าน้องไส้มาเดียว
ครับครับไว้นะครับ ครับ
ครับเพิ่นเพิ่นประสานมาบางช่วงครับว่าสิมีคนมาหา
ครับ
สิมีคนมาหา ผมก็ได้แอบดีใจอยู่ว่าสิมากินข้าวแลงน้ำ แอบดีใจอยู่เพิ่นสิมาไหนเนาะจนเว้าเล่นๆว่า แน่จริงก็มาอยู่โลดผมเลยเว้าเล่นๆนะครับช่วงหัวค่ำนะเสี่ยวตอนมาเดียวโทรหาเนาะ
อืม
เออ มาเดียวเลย
ไม่หลี
โอ้ยเนาะ สี่พัน คนครับพี่น้องอยู่เพจครับ
ผมว่ามันเพิ่นตั๋วกันนี่ที่แรก ผมก็บ่เชื่อว่ามันเพิ่นตั๋ว
เออ
สี่พันอยู่นี่พันห้าห้าหกพันแล้วนี่
ครับ
อันนี้หมูนั่นแหละ
เอาช่องเซนนดิ
หมูครับหมูเอากันเลยเอาโทรศัพท์อะไรเพจไหม
โอ้เอาอีกเครื่องนึงเนี่ยเครื่องนั่นดิ จัดตัวอะไร เอาเออนั่นดิ ทุกช่องเลย ช่องเซนนตัวคนเมืองหลายครับพี่เบียน เห็นผลงานแล้ว
โอ้ใจดี
นี่แหละเลยอยากถามหลังจากที่มาเดียวถือว่าผู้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 ประสานงานมาเดียวคือคิดให้น้องมาสาวนาเวนแพงอ่ะเดี๋ยวหันกล่องไปทางมาเดียวครับ
ให้อ้ายท่านบอก
เออให้อ้ายให้อ้าย
ครับสวัสดีครับ
เออเอาถ้าพูดอาจารย์สายันเศร้าครับ
สวัสดีครับผม
เอา
กินข้าวครับพี่น้องกินข้าวครับเรื่อง
เทบี้ครับ แอดมินพีทครับผม
<laughs>
อ่ะอ่ะ มูโตเรื่องแก้นกันดีเป็นบ่
เคยอยู่น้ำกันครับผมเคยเคยอยู่บ้านหลังเก่าน้ำกันพอละ
ครับครับ
ต่อเต่ามาครับ
อยู่น้ำกันขับรถน้ำกันครับขี่รถคันเดียวกันก็เลยบ่คิดว่าเพิ่นสิมาอยู่พี่ดอก
นี่กันเลย
อ่าอ่าเอาบอกกันจะได้แบบนี้เอา
เพิ่นเลยเพิ่นเลยว่าโอ้ไอ้ลองหาประสบการณ์เบิ่งบ่จั่งซี้นะเพิ่น
แม่นครับ
คือว่าอ้ายสิลำเป็นบ่หันไปไปทางพุ่นว่าซั่นเออเอาลองติล่ะมันบ่เกินความสามารถดอกเจ้าของก็ไปมาหลายวงแล้วก็
อ่า อ่า
เออก็ลองเบิ่งติล่ะว่าอายุก็บ่ทันหลายปานใดก็พอไปได้อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ก็เลยได้ปรึกษาก็เลยได้ถามว่าเอามาลองเบิ่งติล่ะมาเข้ามาคุยเบิ่งก็เลยว่าจั่งซี้อืม
สุดยอดว่าพี่น้องบัตรสีมาบินได้คือยังนกเจ้านี่ทีเบ็ดนอนเหมือนเหมือนเขาบอกอยู่ตลอดเลยว่า
ครับ
คือวันเวลามันเป็นตัวจัดสรรไหมเออวันเวลามันเป็นจะมันวัน
มันเลยเป็นตัวจัดสรรที่คำนี้คำนี้
<coughs> ขนาดเขาไม่ได้คิดว่าตั้งไม่ได้คิดว่าแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าโอ้ยคืออยากได้หมอนี่มาอยู่น้ำแท้โอ้ยจะไปเอื้อนหมอนี่ก็น่าวะเออแต่ว่าพูดถึงเนี่ยคือคือเป็นพระเอกคนหนึ่งที่อยู่ในใจอยู่ว่า
ครับ
ด้วยด้วยดีดีดีกรีระดับพระเอกเนาะพี่น้องเนาะดีกรีของของเข้ามาฮอตดีทวีศักดิ์นะครับจังผลงานการแสดงพี่น้องก็เคยเห็นมาแล้วครับแล้วก็น้องมือนี่หนึ่งชั่วโมงผ่านมาครับคุยกันจนจนในถือว่าเหลือแต่สิเซ็นสัญญาแล้วก็ตกลงเซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสี่ปีครับพี่น้องครับ
ไก่กินบ่อยกูไหวดีไก่ กล่องหลายปั้น นักข่าวเว้ยลบกล่องนะ
พอกันยาวๆเลยครับ
ถือว่าอยู่ยาวครับพี่น้องครับถือว่าอยู่ยาวครับพี่น้องครับสี่ปีเลยได้ครับนี่ครับสี่ปีเลยนะครับตัวนี้คือสัญญาสี่ปีนะครับที่จะร่วมสร้างกับสาวน้อยแพงเบื้องต้นนะแต่ว่าถ้าดีก็คืออยู่กันต่อไปครับ
ว้าประวัติศาสตร์ว่ะของข่อยคนเบิ่งตลอดก็
อืม
มันช่องที่บีเก้าร้อยนะ
เออ
คอนเทนต์มันดีไหม
ปา ด
คอนเทนต์มันได้
ปาดสี่ปีไปเพิ่นว่า
ยินดีต้อนรับน้องออดดี้
เด็กเขาเก้าคนมาข่อย
ดีใจหลาย นี่แหละพี่น้องผมคิดว่าแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องมีความภาคภูมิใจและมีความอุ่นใจว่าแรกๆนี่คือน้องมาอยู่แล้วสี่ปีนี่
ใจบุญ
ครับ
บ่เป็นธรรมดาเด้ครับศิลปินที่จะมาตัดสินใจอยู่น้ำกันตัวตัดสินใจยังไงฮะ
ผมคิดว่าการที่มาเป็นมาเฮ็ดมาสร้างนะครับเนาะ ผมบ่อยากให้คิดว่าไปแบบฉาบฉวย คือผมฮักในการเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับ บ่ว่าสิลำทำนองใดไปอยู่ไสก็เฮ็ดเต็มที่อยู่แล้ว คืออาชีพก็คืออาชีพศิลปินอยู่แล้ว เคยออกไปเฮ็ดอาชีพอื่นแล้วก็รู้แล้วว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ จั่งใดจั่งใดก็สิ
เอามีช่วงหนึ่งตัวเศร้าบ่ล่ำบ่แม่นติ
แม่นครับแม่นครับ
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดอิหยัง
ไปค้าขาย ไปค้าขายครับไปค้าขายได้อยู่
โอ้
แต่ว่าผมคิดว่ามันเพิ่นบ่ได้สร้าง
ตำฮวงบ่
ไปขายเกี่ยวกับพวกอาหารทะเลครับ
โอ้ยพอมีแฟนคลับว่าพ่อค้าขายกุ้ง
แม่นครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
มันออกน้ำเต้าสามดอกว่ะก็เลยแพ้ ก็เลยเบิดเงินไปหลาย ก็เลยมาหาเงินใหม่ดิบัดนี้
โอ้ย
แม่นครับ
มาหาทุนใหม่
ไปหัวซะเถอะเว้ย
มันอิหยังก็ตามนะครับ ผมว่า
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเว้าหยอก
คือจั่งเพิ่นบ่ได้สร้างเรามาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ
อื
ผมคิดว่านะครับ
มอืมอืมอืม
เราเฮ็ดไปแล้วดีผลลัพธ์มันออกมาดีปานใดแต่ว่าความรู้สึกมันก็ยังบ่แม่นสำหรับเจ้าของ
ครับ
ก็เลยต้อง กลับคืนมาเป็นศิลปินคือเก่านี่แหละครับ
อื
บัดนี้การมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
ม
อืม
คิดจั่งใด
อ่าอ่ามีละมองอย่างรู้คิดจังไหนคิดโดนบ่
นี่ละสัก
มาเดียวบ่เคยปรึกษากันบ่เว้ากันแล้วโดนบ่
ก็
สักทุบหวย
ปรึกษากับมาเดี่ยวนี่
ยืมคนนี้
ในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าในใจเจ้าของสิไปหรือบ่ไปนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
พุทถามมาเกินเกินนี่ครับห้าหกเดือนอยู่ที่ห้าเดือน
ปาด
เกินคือคุยเอาเดี๋ยวจัง
บ่บอกให้ไอ้ฟังจักเทียเลยเนี่ยนะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจังว่ากันฮอดใกล้มือจังว่ากันก็เลยว่าจั่งซี้
แม่นครับ
โอ้จังหวะกัน
มันกลุ่มความลับไปหาหกเดือน มาเดียว
คือผมว่านี่แหละครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นหมอลำเพลิน ซึ่งผมบ่ทันได้เคยลำ ผมเคยลำขอนแก่นเคยลำกาฬสินธุ์สารคามมาแล้ว
อ่า
ก็เลยอยากลอง
โทรศัพท์ไว้สั่นวะ
อยากลองเบิ่ง
อืม
ว่าลำเพลินนี่เจ้าของสิเฮ็ดออกมาได้ดีส่ำใดจั่งซี้นะครับ
อืม
ผมก็เลยอยากลองเบิ่ง
อืม
อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่า
โอ้ยพันคนไหม
วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็
อืม
ก็เป็นวงหมอลำอีกวงหนึ่งที่อยู่ในระดับแนวหน้า
ขนาดหลายช่องนี่
โอ้
ค่อยๆขึ้นร้อยว่าละ
ผมคิด ผมเนี่ย
ส่งเดี๋ยวก็ดังเลย
สิสามารถมาต่อยอด
คอนเทนต์วางในคอนเทนต์
ช่วยเพิ่นได้จั่งซี้นะครับ
เปิดตัวพระเอกใหม่วะ
อ่า
สามารถต่อยอด
เดี๋ยวชื่อใหม่กันเนาะ
หรือว่าเป็นฟันเฟืองอีกฟันเฟืองหนึ่งน็อตตัวหนึ่งที่มาคอยเสริมเสริมช่วยวงได้ในระดับหนึ่งจั่งซี้นะครับบ่น้อยก็
บ่ได้
อืม
หลาย ก็เลยคิดว่าเจ้าของก็ยังบ่ทันได้เฒ่า
ห้าพันคนแล้วอยู่เพจพี่น้องห้าพันคนคนแล้ว
ปานใดดอกนะ คือจั่งอ่าน้องมะเดี่ยวเว้าแหละครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะมานี่ครับ
คิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคหรือ มีปัญหาในการ เกี่ยวกับทำนองลำบ่จังซี่หรือก็เคยแอบไปลอย สอบลำเพิ่นไว้บ่
สำหรับผมนี่บ่
ทำการบ้านมาจากไหนอยู่
ผมคิดว่ามันน่าสิบ่เป็นอุปสรรคพอปานใดดอกครับ เพราะว่าทำนองลำเพลินกาฬสินธุ์สารคามห่าลางจังหวะก็คล้ายๆกัน
ครับ
ครับ ผมก็เลยคิดว่าโอ้ผมลำได้อยู่นะลำกาฬสินธุ์สารคามก็เคยลำมาแล้วน่าสิลำได้อยู่ก็เลยคิดว่าบ่บ่เป็นอุปสรรคดอกครับ
อืม
น่าสิได้ครับน่าสิได้อยู่
โอ้ผม ผมดีใจครับผมคิดว่าแฟนคลับสาวน้อยแพงดีใจบ่แพ้ผมเลยล่ะพี่น้องอยู่เพจ ห้าพันหนึ่งร้อย คนพี่น้องอยู่ YouTube ช่องสาวน้อย สองพัน พี่น้องอยู่ เค บี เท่าไหร่พัน
พันหนึ่ง
อ่าเป็นเท่าไหร่ละ แปดพัน กว่าคนแล้วอันนี้ร้อยก็ช่องเท่าไหร่นั่นอาจารย์สายัน
บ่หลายครับห้าหกร้อยครับ
บุญนะโอ้รวมกันประมาณ เก้าพัน กว่าคนนะครับที่กำลังชมสดๆในตอนนี้ครับผมคิดว่าแฟนคลับ
ไม่ได้ยืมโทรศัพท์ไหม
คนติดตามหาแสน
พอไอ้มึงคลิปตูอยู่นะเมื่อเมื่อก่อนที่ว่าตูลงตูบอกว่าบ่ทันได้ไปไสเนาะ
ผมพิมพ์มาว่าสิเขาได้น้ำกัน
ยังบ่ทันได้คิด
เจ้
แน่ใจดอกครับตอนนี้ครับ
ว่าอันผมคือตอนนั้นตูตูมากลางเทอมเนาะที่ไปอยู่ระเบียบเมื่อกี้นี่ไปอยู่
เขาว่าเปิดตัวพระเอก
แม่นครับ
น้ำพีเอ
ไม่สาวน้อย
เออ
อืมโอ้ยอย่าง
ตูไปอยู่น้ำน้ำเบิ่นกลางเทอม
อืม
ครับ
แล้วก็เพิ่นปิดฤดูกาลแล้วก็เลยลง
พิมพ์ผิด
ครับ
ไอ้แม่ครัวแม่ครัวลาบเนี่ยผมต้ม
ครับคือว่าเขาตามออกตอกตามประตู
แม่นครับ
ครับ
อืม
เอาผมว่าบ่เผ็ด
อืม
บ่เคยอยู่ในหน้าหน้าจอที่คนเบิ่งหลายปานนี้ <laughs>
อืมเอ้าปกติเจ้าของไลฟ์สด
อีหลีครับผมไลฟ์สดคนเบิ่งก็สองร้อย
ได้ไหน
สามร้อยจั่งซี้นะครับ
โอ้ต่อไปนี่ไม่อยู่น้ำสาวหน่อยนี่ต้องเอ่อโซเชียลดิ
โอ้เจอคอนเทนต์เจบีกับสองสามหมื่นพุ่นแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ตื่นเต้นถือว่าตื่นเต้นนะครับเพราะว่าทุกคนผมก็ยังบอสโจนี่ผมก็บ่ทันได้เคยมานั่งเว้ากันแบบนี้จักเทื่อ
บ่ครับบ่เคย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
แม่น
ครั้งแรกเลยทักหลังไม่ก็บ่เคยทักหากันจักเที่ย
บ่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 เคยเลยครับ
แล้วบ่เคยเว้ากันจักเที่ยมีแต่ฮู้จักตั้งแต่ไอ้เมืองตูตั้งแต่ไอ้โตไอ้ต้องเป็นพุทธขอย้อนเนาะคือพระเอกสังทองงอปลาแม่นบ่
แม่นครับ
ที่เพลงไอ้สังทองงอปลาเนี่ย
แม่นครับสังทองลองใจรจนาแม่นครับ
มางามแท้ล่ะนางฟ้าก็บ่ท้อตูนบ่ต้นฉบับ
แม่นครับ
ตูเป็นผู้ร้องเล่นบ่
แม่นครับ
โอ้
ขอฟังเสียงอีกหน่อยสักหน่อย
อืม
ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยขอฟังเสียงหน่อย
บ่ต้องไปขอลิขสิทธิ์เพิ่นอีกบ่ล่ะ
โอ้โห
อันนี้อันนี้จักหน่อยอยู่เด้เนาะ
เออจักหน่อยจักหน่อยแม่อยากให้
เออ
เอฟ ซีได้ยินเสียงนะ
เดี๋ยวขออนุญาตพอวีเด้อ
อืมอืม
เออ
เออเพลงสังทองงอปลาลองให้แฟนคลับฟังจักหน่อยจักจักจักหัวหัวก็ได้ดอกเอา
ครับ
อืม
เอาหน่อยๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวหาเทื่อ
ครับ
ตอนฮุบอืมขึ้นต้น
มางามแท้ล่ะนางฟ้าก็บ่ท้อมีแฟนแล้วบ่น้อน้องรจนา
พอแล้วพอแล้วจับมือแน่มานี่จับมือแน่โอ
เออพ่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 อเออ้
ย
ต้นฉบับเล่นมัน
อืม
ต้นฉบับครับ
โอ้
แต่ว่าอ่าเขาจะเอาไป cover ร้องม่วนๆนะ
ครับคือเออคือโจเบนิเทศนี่ละคือผัวดอกสมรสนี่ละ
คนบ่คืนว่าสิอยากฟังเสียงผมจังหน่อยแน่ติ
โอ้ย
เอาไหมรตนา
โอ้
โอ้
แน่มาบ่ทันซ้ำบ่
อืม
ล้างมือก่อน
หั่นโอ้
อืมสองซิมบ่
สองคิว
โอ้คนเมืองหลายนะครับเนาะ
โอนไว้แท้แบบนี้นะโบย
โอนไว้แท้ดิ
ขอบคุณครับ
ผมก็เลยคุยกับน้อง ก่อนสิไลฟ์สดเมื่อกี้ครับก็เลยว่าตัดสินใจมั้งก็เลยว่าน้องเอาสะดวกจักปี อ่าถือว่า
ต้องบ่มีเสียง
พูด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 ได้ขึ้นไหม
ต้องบ่มีเสียง
อ่า เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ ถือว่าคุยกับน้องเมื่อกี้ครับก็เลยตกลงค่าเหนื่อยกัน
ครับ
แล้วก็ถามว่าน้องสะดวกเอาจักปี สามสี่ห้าปี
ของเจ้าบ่มีเสียง
น้องก็เลยว่าสรุปว่าเอาเป็นสี่ปี
มีคนโทรเข้ามาเนาะ
ครับ
นะครับ
กดขึ้นก่อน
สี่ปีสร้างสี่ปีแรกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแล้วก็ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากบรรดาแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวนี้กดให้
เนี่ยก็ เดี๋ยวนะอ่ะเดินลงมาก็ได้อันนี้
ครับ ขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับ กระดุมเสียแอดมินเย็บมาไล่ก่อนพ้วนแล้วขนาดแอดมินแชมป์โอ้แอดมินเพจห้องไหม
เนี่ย เนี่ย
เออ พี่น้องดีใจป่ะครับพิมพ์คำว่าดีใจนะครับถ้าดีใจและภาคภูมิใจหรือเป็นสิ่งที่ดีพิมพ์คำว่าดีใจครับศิลปินอ่านอยู่หน้าจออยู่ครับ
ได้สองสองเคส
ถือว่าต้อนรับพระเอกฮอตดีทวีศักดิ์ครั้บ
โอ
พิมพ์คำว่าดีใจให้ศิลปินครับ
ดีใจจ้าดีใจจ้าสองผมโอ้ มาไวเข้มไวเลย
มืออื่นวันที่สิบห้าบ่
เซบีคือแน่นอนวะ
โอ้มืออื่นต้องมีแมวล่าดิ
อืม
มืออื่นมีมีแมวล่าเดี๋ยวต้องมาเขาน้ำมู
เออ
มื้ออื่นครับ
อ่ามืออื่นตัวว่างบ่
มันแรง
แล้วเจ้าของเขาอย่างมันเขาพุ่นไปเลย
แล้วก็เปิดตัว วันที่สิบหกเลยนะพี่น้องครับเปิดตัวบนเวทีสาวน้อยแพงถือว่า
นะเอาเอานี่ไปซะเอา
บอกกันแบบบ้านๆเขาอะเตรียมมาไล่ไปผูกแขนพระเอก ผูกแขนพระเอก นะครับมาสมทบอีกผู้หนึ่ง เออ
ผูกแขนแล้วอยู่ยาวเด้
เอาโบอยู่ยาวในสี่ปีไหม
ที่พี่ป่ะ
แม่นครับ
อย่าให้ที่พี่ไล่ตามเด้
สี่ปีสี่ปี เฮ้
ที่พี่มักไล่ตามอยู่แล้ว โอ้ดีใจดีใจดีใจของข่อยไหมบักหลายไหม
ฮะ ดีใจเอาดีใจเบิดอยู่นี่ก็ดีใจเบิด
อืมพี่น้องหาพันกว่า
อันนี้หาพันสี่อันนี้สองพันแปด
โอ้
คุณน่ะมึงดูเอาป้าดีใจดีใจดีใจเบิด เซอร์ไพรส์มาก
<laughs>
ผมบอกยังว่าซ้ำซ้ำเซอร์ไพรส์เจ้าของพร้อมเลย
เซอร์ไพรส์กันทุกคนนะครับเนาะ
กินแล้วบ่ ครับพี่ด้า
เงินจะในจังตกลงเอาก้อนไหนนี่คือตัวในเมืองครับบ่หมายถึงว่าเคยเห็นสาวน้อยไปไปแสดงที่ไสบ่
เห็นครับ
เคยไปเมืองที่ไสเอา
ครั้งแรกผมนั่น ผมยังเด็กน้อยอยู่ไปเล่นอยู่บ้านผมนี่แหละครับ
อืม
สมัยนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นตลกเท่าเท่าที่ผมจำได้เนาะมันน้อยอีหลี
ครับ
ตลกนี่ไปผูกกันไว้อยู่หน้าตู้ลำโพงสมัยแต่กี้โอ้
อืม
หลายสิบปีแล้วครับผมประมาณ ยี่สิบปีแล้วครับ
ครับ
แต่ผมยังเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ ก็เลยรู้จักรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเรื่อยๆครับรู้จักเรื่อยๆแล้วก็เห็นในผ่านหน้าสื่อโซเชียลมาเรื่อยๆล่ะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือ
อืม
บ่มีไผบ่รู้จักดอกครับคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นหมอลำครูบาอาจารย์ใน ในเอ่อคณะหนึ่ง ของของวงการหมอลำเรานะครับ ก็คือมีหลายๆคณะที่พี่น้องรู้จักแล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
นี่ ตอนนี้เอาไปข้างหลังเมื่อกี้เขาบอกว่าจะไปทำงาน
ครับ
ครับ รู้จักมาแต่พู้นล่ะ
ครับ เอาจังซี่ไอ้ว่าไหนๆในเมื่อตัดสินใจมาแล้ว อะไรว่าสิเปิดตัววันที่สิบหก
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นจะลุยงาน กันตั้งแต่ช่วง ปิดฤดูกาล
ครับผม
หลังจากปิดฤดูกาลสิมีสาวน้อยเฉพาะกิจครับพี่น้องครับสาวน้อยเฉพาะกิจเริ่มจากวันที่ยี่สิบสอง
ครับผม
ครับยี่สิบสองก็สิไหลเง่าเดี๋ยวสถานที่หม่องไหนจังจังจังพี่น้อง แต่จังฟังว่าเขาสิเดินทางไปแสดงอยู่ไสจนฮอดสิ้นเดือน
ดีใจดีใจ โอ้ ฮอดดี้หนุ่มนิสัยดีโอ้เพิ่นรู้จักพร้อมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ผู้บางคนบ่ทันได้ฮู้ก็มีเป็น
แม่นครับแม่นๆ
เอฟซีสาวน้อยแบบว่าเพิ่นมีอยู่เดะแบบว่าบ่เบิ่งคณะอื่นเลย
แม่นครับ
เบิ่งแต่สาวน้อยจังซี้เพราะว่าเพิ่นติดคลิปบางคนเพิ่นบ่มักหมอลำแต่ว่าเพิ่นติดคลิปเบิ่งมาตั้งแต่เป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่คลิปหนุ่มโจกับยายแหลมตะกี้ ครับดีใจดีใจสุดยอดมากมาย
อืม
มาลัยเงินแสนมาแน่ๆ ศิลปินที่หนุ่มโจรับเข้ามา
ฮ้อนฮ้อน
ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็บ่ให้คิดว่าเจ้าของมาต้องเป็นพระเอกต้องเป็นพระเอกอย่างเดียวบ่แม่นเด้
แม่น
ครับถือว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนบนเวทีสาวน้อยถือว่า คุณก็คือ ฟันเฟืองหนึ่ง
ครับ
ที่ขับเคลื่อนบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อะไรอะไร เป็นอะไร
นั่นแหละ
สิ่งหนึ่ง
เออ ที่สมัยก็คือสร้าง
ครับ
สร้างในบ้านสาวน้อยมันมีหลายสร้างเนาะสร้างอิฐสร้างปูนสร้างประปา เออ เป็นผู้ต่อต่อเติมบ้านอีกผู้หนึ่งที่จะมาต่อยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฉะนั้นคือแฟนๆของสาวน้อยแพงแล้วก็ศิลปินในสาวน้อยแพง
ก็เจมกับเจบีนะ โอ้คนมุมลาย
ผมกับพูดแต่ไหนแต่ไรว่า
อุ้ย
มาอยู่ร่วมกันคือต้องสามัคคีกันหักแป้งกัน
คนเดียวเนี่ย
เออเพราะว่าทุกคนถือว่ามาทำหน้าที่ แล้วก็หัวหน้าก็จ่ายค่าตัวของทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
ขอให้อยู่แล้วมีความสุขมีความสบายใจ
ครับผม
จะอยู่ตำแหน่งไหน
โอ้ดีบอก
เดี๋ยวหัวหน้าครับทีมผู้บริหารจะเป็นผู้จัดว่าง
กดไม่เป็นอะไร
ครับแล้ววันนี้วันเวลา
กวาง
แล้วก็เบื้องบน
คือซ้ำของมัน
เล่นไว้เล่นไว้
เป็นคนจัดสรรมากก็ถือว่าต้อง ขอบคุณ นะครับ
W Y
ขอบคุณวันเวลาขอบคุณสำหรับ น้องฮอตดีทวีศักดิ์ ต่อไปนี้ก็จะเป็นฮอตดี้เพชรบ้านแพงหรือ YouTube ฮอตดี้พระเอกฮอตดี้ลำเพลิน Official
ครับผม
ฮอตดี้ลำเพลิน Official เป็นอย่างที่ตื่นเต้นสำหรับน้องวะ
โอ้ตอนนี้ความตื่นเต้นผม
ถ้าเขาถึงงานอีก
คักก็อยู่หน้าเวทีครับตอนนี้ว่าซื่อซะ
อืม
ออกหน้าเวทีก็ยังบ่บ่ตื่นเต้นปานนี้เนาะเปิดเปิดวงปิดวงก็บ่บ่ตื่นเต้นปานนี้ครับแต่ว่ามื้อนี้แบบ
ครับ
โอ้ตื่นเต้นอีหลีครับตื่นเต้นหลายเพราะว่าหนึ่งหนึ่งล่ะ บ่แม่นผมบ่เคย ก้าวไปไสมาไสออกจากไสได้ง่ายๆจั่งซี้นะครับถ้าไปอยู่ไสก็คืออยู่โดนอยู่ยาว
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าจากสิ่งที่บ่เคยมันก็เลยตื่นเต้น
นี่นะพี่เมื่อก่อนผมผมเบิ่งคลิปของช่องนานานาวีสไตล์ Channel นี่แหละเจ้าเจ้าอันนั้นเฮ็ดคลิปของน้องฮอดดี้ผมเบิ่งอยู่ เออยังว่าเมื่อวานเมื่อก่อนยังว่าเบิ่งคลิปน้องอยู่มื้อนี้จนน้องมางงงงว่าน้องมาอยู่บ้านสาวน้อยแพงแล้วก็เป็นตัดสินใจเป็นสมาชิกของ สาวน้อยแพงเห็นมาเดียวมากินข้าวแลงนำคุยกันไปคุยกันมามาอยู่นำกันอีหลี
เอาโลด เอาโลดเอาโลด
โอ้ดีใจเลยครับ ดีใจครับพี่น้องครับแฟนๆหาพันกว่าแฟนๆแปดพันกว่าคนร่วมกันครับร่วมกันประมาณหมื่นแล้วครับนี่ร่วมกันก็ถือว่า ดีใจครับแล้วก็น้องจะเริ่ม ตั้งแต่วันที่สิบหก
แม่นครับปิดวง
เรียนเชิญเลยครับพายุออกแล้วพายุออกวันที่สิบสี่ครับคือมือนี้หลังจากนั้นฟ้าแจ้งจางปัง
เบิดเลย
สิบห้า สิบหกปิดฤดูกาลอยู่บ้านแพงบ้านสาวน้อยแพงข้างสนามกีฬากลางครับ แสดงสอดแจ้งจางปังครับถ้าผู้ใดบ่สามารถมาได้เข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่มปิด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับทักมาเฟซ